มหกรรมมวยไทยไทยไฟท์รอบชิงชนะเลิศ ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา ได้รับการกล่าวขานว่าจัดได้ยิ่งใหญ่และอลังการ ถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับวงการมวยไทยก็ว่าได้ เพราะได้ช่วยยกระดับการแข่งขันมวยไทยขึ้นสู่สากล และทำให้ทั่วโลกยอมรับว่าการแข่งขันมวยไทยที่ดีที่สุดจะต้องที่ประเทศไทยเท่านั้น ไทยไฟท์เริ่มจากการแข่งขันครั้งแรกเมื่อปี 2553 ถือเป็นการแข่งขันมวยไทยในระดับนานาชาติ โดยมีตัวแทนนักชกกว่า 16 ประเทศเข้าร่วม แบ่งการชกออกเป็น 3 ยก ยกละ 5 นาที นักมวยสามารถออกอาวุธ หมัดเท้าเข่าศอกได้ตามกติกาของมวยไทย ที่สำคัญต้องมีการสวมมงคลและไหว้ครู ตามแบบฉบับของมวยไทยด้วย ไทยไฟท์ปีแรกมีแข่งขันในรุ่น 67 กิโลกรัม แชมป์ตกเป็นของฟาบิโอ ปินกาจากฝรั่งเศส ส่วนปี 2554 จัดการแข่งขัน 2 รุ่นปรากฏว่า บัวขาวปอประมุขนักมวยไทยชื่อดังที่สุดในเวลานี้ เอาชนะคะแนนแฟรงค์จอร์จี้จากออสเตรเลีย คว้าแชมป์ในรุ่น 70 กิโลกรัม ขณะที่ในรุ่น 67 กิโลกรัม เข้มศิษย์สองพี่น้องแชมป์มวยอิซูซุครับ เอาชนะคะแนนแชมป์เก่าฟาบิโอปินกาจากฝรั่งเศสได้เช่นกัน ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเงินรางวัลคนละ 2 ล้านบาท นพพรวาทิน อดีตผู้กำกับละครทางช่อง 3 และผู้กำกับภาพยนตร์หลายเรื่องบอกว่า สาเหตุที่หันมาเป็นผู้จัดมวยไทยไฟท์เพราะจากเป็นคนที่ชื่นชอบมวยไทยมาตั้งแต่เด็ก เริ่มทำในช่วงแรกหาสปอนเซอร์ไม่ได้ เนื่องจากไม่มีใครรู้จักมวยไทยไฟท์แต่เพราะมวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุด แถมในปี 2554 ได้บัวขาวปอประมุขยอดมวยไทยที่โด่งดังที่ญี่ปุ่นและในยุโรป ดีกรีแชมป์มวย K-1 2 สมัยมาเป็นตัวชูโรงบวกกับการนำเอาเรื่องของ entertainment ระบบแสงสีเสียงเข้ามาผสมผสานให้ลงตัว จึงประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว
คืออาจจะมีผมอาจจะทำหนังมาเยอะนะติงทำรายการทำนู่นทำนี่ทำอะไรมาเยอะทำอีเวนต์ทำอะไรมาเยอะมาก
อืม
ทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมก็มาสร้างเป็นภาพของมวยนะติงนะติงสังเกตด้วยว่าภาพมวยไทยไฟท์มันจะแตกต่างจากการตัดต่อเอ่ยการโปรโมชั่นเลยแล้วติงเห็น
อ๋อ ใช่ มุมกล้องเนี่ยก็สุดยอด
เวลามีโปสเตอร์ไทยไฟท์บัวขาวยืนมันอยู่ลักษณะเป็นหนังเราอยู่กับหนังเราทำโปสเตอร์หนังมาตลอดทั้งชีวิตนะติง
อ่า อะไรอย่างเพลงเปิดตัวของแต่ละคนละ
เหมือนกันฮะเราอยู่ทางนี้มาหมดเวลาผมทำหนัง ผมได้รางวัลเพลงตลอดเลยนะติงฮะเราเอาสิ่งเหล่านี้เราเอามาใช้กับมัน
อืม
แล้วทำ
แล้วเราต้องบอกนักมวยไหมฮะว่าเฮ้ยอย่างบัวขาวเนี่ยบางระจัน แล้วอย่าง
ฮะ
นี่เป็นเพลงประจำตัวเลยไหม
นักมวยต่างชาติ
อันนี้เพลงมันจะใช่ครับแต่ว่าเราก็ต้องมาสอนนักมวยนักติงสังเกตดิ
action การเดินมาใช่ไหม
acting ของบัวขาวสังเกตด้วยครับโอ้เวลาเขาต่อยเขาแหมหน้าตาเขาจะต้องแบบ
ใช่ มันจะต้องออกมาให้มันดู
ใช่ครับแล้ว
ก็คือเอานักมวยมาสอน acting ด้วย
ต้องสอนครับ
โอ้โหอันนี้เขาเรียกกีฬาบวก entertain
ครับ
โอ้โหคุณนพพรนี่
ต้องสอนครับท่าทาง
คุณนี่สุดยอด
เวลาบัวขาวสังเกตเขาแล้วศอกไปปุ๊บล้มไปต้องมีนักติงมามีต้องมีเอียงแบบ
เอียง action หน่อย
มามองเฮ้ยอะไรแบบนี้แล้วเวลาภาพนิ่งแล้วมันจะดูสวยงามนักติงนั่นกับน้องสังเกตบัวขาวได้นะครับนักติงดูต่อยดิ acting หน้าเขาหน้าตาเขานักติงดู
อันนี้คือเราบอกเขา
สอนครับสอน
สอนเลยนะ
นพพรวาทินยังได้เน้นรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นซีนเปิดตัวของนักมวยแต่ละคน การสอน acting ให้นักชกรู้จักวางท่าทางให้เข้ากับมุมกล้อง รวมถึงการดูแลบุคลิกภาพให้นักมวยดูดีทั้งบนเวทีและนอกเวที ซึ่งถือเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้ภาพของไทยไฟท์ออกมาได้อย่างลงตัว สำหรับในอนาคตนอกจากจะมีการแข่งขันมวยไทยไฟท์รอบคัดเลือกในต่างประเทศเพิ่มขึ้นแล้ว ยังวางแผนเปิดค่ายมวยและการชกมวยไทยไฟท์ที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงการเปิดศูนย์มวยไทยไฟท์ที่พัทยา เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วย
คือกระแสไทยไฟท์เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดดีจุดเด่นของวงการหมัดมวยบ้านเรานะครับที่แฟนหมัดมวยเนี่ยได้ชมของแปลกก็คือไทยชกกับต่างชาติ แต่ว่าอยากจะติงนิดนึงก็คือว่านักมวยต่างชาติที่เอามาเนี่ยต้องสามารถที่จะคือเป็นมวยอ่ะนะฮะเป็นมวยแล้วก็ต้องเอาแข็งแรงแข็งแกร่งมา ไม่ใช่ว่าเอานักมวยที่ basic ไม่ดีมานะครับ ก็ถือว่ามันเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะว่าเขามีเรื่องของแสงสีเสียงอะไรเข้ามาช่วย มันทำให้อย่างที่เราเห็นกันตามปกติก็คือก็ พอชกก็ชกกันไป แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันวูบวาบให้ดูแบบทันสมัยหน่อย
หลาย ๆ ชนิดกีฬามีการประยุกต์มวยไทยก็ต้องถึงเวลาที่ต้องประยุกต์ไทยไฟท์ก็บีบให้เกมเหลือ3ยกแล้วเติมศอกเข้าไปเดิมที K1 เขาก็ลอกเลียนแบบเราไปแต่ไม่มีศอกแต่พอเราใส่ศอกเข้าไปมันก็สนุกสนานมีเลือดมีคีบคอตีเข่าออกอาวุธแบบมวยไทยได้ครบทั้งในรูปแบบของมวยไทยกลายเป็นเรื่องสนุกไปแล้วก็บทสำรวจเยาวชนตั้งแต่อายุ 14 ถึง 25 ปีเขาให้บทสำรวจมาว่าเป็นหมายเลขหนึ่งของไทยไฟท์เลยเวลาการถ่ายทอดสดนี่เยาวชนรุ่นใหม่ๆจะเข้าไปดูกลายเป็นเรื่อง sport entertain ที่เราเติมเข้าไปอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าทุกวันนี้กีฬามันต้องปรุงแต่ง ถ้าไม่ปรุงแต่งอยู่กับที่อยู่กับการซ้ำซาก อะไรที่มันซ้ำซากซ้ำซากผมก็เชื่อว่าทุกคนก็เบื่อนะครับ
ปรากฏการณ์มวยไทยไฟท์ถือเป็นอีกประวัติศาสตร์ของวงการมวยไทยที่สร้างชื่อโด่งดังไปทั่วโลก ดับกระแสของมวย K1 ที่จัดในญี่ปุ่น หรือมวย ONE FC Champion ของสิงคโปร์และรายการอื่นๆที่จัดชกในลักษณะนี้ ซึ่งนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์และเผยแพร่แม่ไม้ศิลปะมวยไทยให้โด่งดังไปทั่วโลกแล้ว ยังเป็นการตอกย้ำว่าใครที่จะเป็นสุดยอดมวยไทยจะต้องผ่านสังเวียนมวยไทยไฟท์ และจะต้องเป็นการชกที่ประเทศไทยซึ่งเป็นต้นตำรับเท่านั้น